สวัสดีครับ
ตอนตื่นไม่ถ่ายถ่ายตอนคนจะนอน
ผมเอาน้ำให้แปดขวดอยู่ในห้องเห็นบอกจะน้ำกินอ่ะ
น้ำใคร เฮ้ย
น้ำเย็นผมไปเอาที่ครัวมา
อ๋อ
เห็นบอกว่าจะไปกดน้ำความกินแล้วผมเลย
เออไม่เป็นไรน้ำกองบาทนึง เตรียมเก็บขวดไว้ ไปดูบรรยากาศกัน พา เอฟ ซี ไปดูบรรยากาศรอบๆกันพี่นอนก่อนนอนก่อน
อืม ทานก่อนนะ
นอนก่อนนอนก่อน คิดถึง เอฟ ซี ครับ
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 มีแค่เนี้ยนะ
ครับ
บทมีแค่เนี้ย
ครับ
อืม อืมแล้วก็ เหงาไหมพี่ เหงาไหม
ไม่ไม่ครับไม่ เพื่อนเยอะ
อ่ะ งงไงงง งง เพิ่งตื่นงง งงไอหมวกที่พี่ให้อยู่ไหน อะ เตียงยังงงอยู่วะเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น นอนคู่กัน แหวนจ้อยบะ หลับหลับ หุดปามหุดปาม นี่ ลุงทศหลับ พักผ่อน บรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงเอ่อตอนบ่ายๆแล้วฮะ บรรยากาศตอนบ่าย อืมต่อเบิร์ด พี่อ้น นี่พี่เอ๋ แล้วก็นี่เพื่อนรักผมเอกคือเอกคือ เอกคือ
เออเออผมไม่อะไรผม
เอกเพื่อนรักใส่ช็อปด้วย
ครับนะเออโกนหนวดหน่อยนะ
อืม นี่พระบ้านเปียกวัดเส้าหลิน เอกมานี่มาเดี๋ยวโกนให้มา
เขาไม่เป็นไรผมโกนเอง
เหรอ
เออผมโกนเองท่านอย่าเพิ่งขึ้นมา
อ่า เพ เค เอฟ ซี เป็นไง เพ
อร่อยครับเกือบไม่ทันนะครับ
เอ้ยไม่ทันเออเต็มที่เลย ชอบอ่ะ
<laughs> ชอบครับ
อืม <laughs> ชอบชอบ
เดี๋ยวส่งให้อีกครับไว้กินเดือนละครั้งครับ
อ๋อ อาฉี ร้อนปะเนี่ย ร้อนเปล่า
อาบน้ำครับ
เดี๋ยวไม่เช็ดหัวให้แห้งอ่ะ
ครับแห้ง
ฮะ เป็นอะไรดูซึมๆเนี่ย ขี้ตาขี้ตาเช็ดเอาผ้าเช็ดขี้ตาหน่อย อ๋อดูซึมๆไหมเนี่ย
นึกถึง อยากบันดาลเรื่องแม่ก้องกลับบ้านว่าจะได้เงินมาสักหมื่นนะกับพ่อแม่เหลืออีกห้าวันแล้วกลับบ้าน
เอาวิอาชียากลับบ้านเหรอ
เออไม่แม่ก้องกลับบ้านโดยไม่ไม่บอกไม่ลาเลยก็เลยซึมสักหน่อยอีกห้าวันอีนวลจะกลับให้ น้องมาด้วยแล้วกลับกับน้องจะไปทางเส้นเพื่อบัตรก็มีกางเกงก็มีคือกลับบ้านกลัวไปติดยาเสพติดเพื่อยังหลงเหลือถ้าตำรวจเผลอพ่อไม่เชื่อใจเพราะยาเสพติดจริงไหมล่ะเมตตา ได้ยินไหมเนาะเจ้าพี่
อืม
เนาะ
อ่า
ผมว่าจะเดี๋ยวว่าความทรงจำ เหนือกาลเวลา นิ นิชาพัฒน์ เฮ้ยมันคนตั้งเสียงใหม่เว้ย อุ้ยไม่มีใครหลอนพื้นที่เลยไม่มีใครหลอนพื้นที่กูเกอร์เลย เอ้ย นี่เราเป็นที่กูเกอร์
ว้าย
เออ ไม่กลัวนะไม่กลัวดูดูแล้ว
แม่เออ แจ๋วว่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย
โอ้ผมก็วางไว้ ไอ้ที่ว่ากิ๊กมันเล่านะเล่าตก
อืม
ที่ปกปกวิดีโอไปที่กูเกอร์ไม่กลัววางไว้มันหน้าไป
อืม
แต่ต่อไม่ห้า นี่
อืม
โอ้โหเป็น ไอ้นี่เหมือนดวง อืมโอ้ย
อืม อันนี้ดีดหนูมาลีได้ปะเพลงเนี้ย
นี่ดาวมิลเลอร์
เหรออดัมฮิลเลอร์
น่ากลัว เฮอร์เลอร์
อ๋ออดัมเออร์เลอร์
เฮอร์เลอร์มิลเลอร์เหมือนกัน
เหรอ
หลังกระจกเลยอ่า ทวีภพโอ้โห เฮ้ยมันนะ
เออ
เรื่องทวีภพสี่เหลี่ยมเล่นนะ
อืม
ไม่เจอผมเล่นหนาวกี้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมือกีตาร์ไฟฟ้านั่นที่กูต้องกูต้องเล่นเอง
หนาวพี่ <laughs> คือจังเลย
อืม โอ้โหมันจะ ร้อนเฮ้ยนี่นี่นแรงพลตะนี่
ไม่อันนี้หมวกไหนอันนี้หมวกน้องเขา
หมวกพลตะใส่ได้
หมวกมวยตายมวยตาย
เออใส่ได้แต่ยืมใส่กันได้มันเออท่าน
อ๋อ ยืมใส่แต่อย่าอย่าเอาลงไปนะ
เออเออจับมือก่อนจับมือทีเออจำได้ผมผมเล่นเนี่ยกลัวสมาธิท่านก็รู้อยู่ดิเข้าตาหมด
จับมือก่อนนะ เออเล่นในกดสมาธิอ้าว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 
มันเดี๋ยวนี่ตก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 ใจครับ เราออกดีกว่าของว่าดูไม่ได้ รามาธิบดีเลยรามา เออเอา เฮ้ย รีบวิ่ง มองมันที่ มองมันที่พี่พี่ตูนใส่นะเออพี่ตูนเนี่ยเฟียวเลย
อืม
เอาหน้าผมนะ เฟี้ยวนะ ต้องเฟี้ยวไว้เลยมันเฟี้ยว
ขำขำเดินขำ ดีเจนิวดีเจนิว
อ่าไปที่ดอกมานู่น เออโอ้โหแล้วมันต้องเป็นคีย์บอร์ดเดี๋ยวท่านเชื่อผมดิ
พี่บอกอยู่ข้างหลังไง
ก็มันถามมันไม่มีพี่เชื่อผมเนี่ย
เอามาเอาเอาถ่านมาป่ะเดี๋ยวเอาให้เอามาป่ะ
ผมอยากอยู่คน เออฝากคนได้เออ
ซื้อมาให้
คือใครต้องไปตั้ง
ครับดิครับ
ครับผมเออเลอเออเหลือเกินเชื่อผมเนี่ยต้องพิจารณาในการรับชมผมก็จำพี่อ้ำได้นะ
ครับ
ผมเอกชัยพันอากาศไง
เดี๋ยว
เอกชัยเออ
ผมก็จำคุณได้คุณเอกชัย
ถ้าดูนั่นลูกชายผมจะดูยากอยู่ผมอยากอยากฝึกหัดเล่นไง
โอเคจัดไป
เออ ผมไม่รู้นะถ้าท่านโดนโกงผมไม่รู้นะ
เฮ้ยนี่คุณทำนายชีวิตผมล่วงหน้า
เฮียฟัง เฮียฟังเฮียทำเงี้ยพวกจะหมั่นไส้เฮีย
อุ้ย
ผมก็เติมเงินไปให้ลูกชายผมดูหลายคนแล้วนะท่านก็มีครอบครัวท่านแต่งมารอบแล้วไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่ยังไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่งท่านก็มีเมียแล้วอ่ะ
ไม่มี
เออผมไม่รู้หรอกนะ
นี่เจ๊หลังบ๊ายบาย
ไว้เจอกัน
อ่าคิดถึง เอฟ ซี ไหม คิดถึง เอฟ ซี ไหม
คิดถึงแต่ไม่รู้พูดยังไงผมก็ว่าผมตอนนี้คุยกับแฟนเจอหมวยแล้วคนหนึ่ง
หมวยหมวยนครพนม
นครนายก
หมวยนครนายก
ครับบอกผมก็บอก
แล้วบุ๋มเจอยัง
อะไรนะ
บุ๋มเจอยัง
ผมยังไม่เจอครับก็อยู่ที่
เจอเจอหมวยแล้วตอนนี้ก็คุยกับหมวยอยู่
คุยกับหมวยอยู่ครับ
คิดถึง
คิดถึงครับ
แล้วกลับไปเหมือนเดิม
ก็ยังไม่รู้ครับเพราะว่าเขามีครอบครัวไปแล้วแต่ก็คุยเป็นเพื่อนกันครับคุยเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเราดูอนาคตนะ อ่ะเจ๊หลังเจอเมียแล้วหนึ่งคน
ครับอยู่นครนายก
โอเค
ครับผม
นี่ทองเอก อาบน้ำอืม หนึ่งทศ อ่ะดูบรรยากาศ ด้านในนะฮะ เอาเยอะ เกมเนี้ยรองเท้าหาย รองเท้าหาย ไอ้หนู ไอ้หนูลูก
อาบน้ำแล้วครับไปกินข้าวกันครับ
อ่ะ กินข้าวแล้วเหรอหิวเหรอ ไป
ไป
มื้อเย็นอันนี้มื้อเย็นแล้วจะกินอีกไหม
มื้อเย็น
เดี๋ยวหารองเท้าก่อนแป๊บนึง หารองเท้าก่อน
อยากกินน้ำชา
เดี๋ยวหารอง
อยากกินน้ำชา
ชาอะไรลูก
อยากกินน้ำดีม
น้ำดีมอะไรวะ
น้ำดีม ลิโพลิโพ
อุ้ยรองเท้าหาย
มีตังค์ที่ตัวเปล่า
ไป เกมรองเท้าหาย อ่านี่ เช็ค ไอ้หนูเดินไปแล้วไวมาก ช่วงยาวช่วงยาว อืม นะ ไบร์ทเอาอะไร สั่งข้าวอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ
มาเอาเอากินแต่นมเหรอ
กะเพราไก่เอ้ยกะเพราหมูไอ้กะเพราเนื้อ
อ๋อ สั่งสั่งป้าดิสั่งป้า
กะเพราเนื้อ กะเพราหมู
ใส่จานใส่กล่อง
ใส่กล่องดิ
อืมจะรู้ไหมมานั่งกินนี่ไง
ใส่กล่อง
กะเพรา
ใส่กล่องดิครับ
กะเพราหมูพิเศษ ไม่ต้องให้ดาว
ใส่ ใส่กล่องครับดิ
ใส่กล่องครับ กะเพราหมูพิเศษจากสามสิบก็สี่สิบอะครับ นมเป็นกล่องหนึ่งห้าสิบบาท
นมในกล่องไปห้าสิบบาทโอ้กินนมแล้วก็อิ่มแล้วเอาข้าวไปกินตอนเย็นเหรอ ฮะ
หืม
เอาข้าวไปกินเย็นๆเหรอ
กินเลย
กินเลยเหรอ ดื่มนม เด็กๆต้องดื่มนม
อืม
อ่า ไหนลองเอาเอาฟันเฉาะกล้องไหน <laughs> ไอ้หนู ไปร้องเพลงให้วัวฟังก่อนไหมระหว่างรอข้าว ไปร้องเพลงวะ
เหนื่อย
เหนื่อยแล้วเหรอ ทำอะไรมา
ไม่รู้ไปทำอะไรเหนื่อยหรือว่า
ทำอะไรมา
เดินขึ้นบันไดอะไร
เดินขึ้นบันไดโธ่
อืม เดินขึ้นลงบันได
เดี๋ยววันนั้นเตะบอลเหนื่อยเท่าเดินขึ้นลงบันไดปะ